อ่า เอาทีมนี้แล้วกัน มันต้องมีคาบาวช่วย ไม่งั้นแตกแน่ อืม ตอนนี้หน้าที่ของเราก็มีแค่คาบาวตัวเดียวแล้ว โอเค ต้องอย่างนี้ เอา damage เบาๆสุดนะ ขอร้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค แม่งเหมือนสั่งได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆด้วย ที่เหลือก็แค่หวังว่ามึงจะติด death mark โอเค สวย ไรเดนมึงล่วงไปก่อนเลย แตกหนึ่ง แม่งตาบอดด้วย แม่งสึ่งเปลี่ยนตัวพอดีตอนมันมา เอาไว้ก่อนเลยตัวนี้ ไม่ให้แม่งหนี เอาท่าสองเลยแล้วกัน โอ้ มึงจะหลบทุกท่าไม่ได้นะเว้ย สกอร์ต้องมาแล้ว สกอร์ โอ้โห มึงหลบ มึงหลบอะไรขนาดนี้เนี่ย ลองท่าสองทันเปล่าวะ ท่าสองขอ อย่าหลบนะมึง โอ้โห มึงแกล้งกูปะเนี่ย มึงหลบทุกดอกนี่เลยอะ เอานี้มาเลยแล้วกัน ถ้ามันไม่หลบนะ แสนเจ็ด โอ้โห เหลือเลือดอยู่ ห้าหมื่นเลยเหรอวะ เจ็ดหมื่นเดี๋ยว มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ตายยากตายเย็นจังวะ ฮะ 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 จบแล้วบอส ของง่ายนี่สิวเลยตอนนี้ มาดูกันได้ตัวอะไรครับ รอบนี้ โอ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว ตีเบานะตัวเนี้ย แต่ก็ยิ่งฟิลเยอะก็ยิ่งช่วยทีมได้ ก็มีประโยชน์อยู่ การโจมตีประเภท ใส่เกียร์ unblock เฮ้ย แม่ง bug อะไรมิสนี่คืออะไรนี่ ไหนพวกมึงแก้ bug แล้วไงฮะ มึงให้กูมาต่อยกระสอบทรายลมเนี่ยนะ เลือดแม่งรีนี่คืออะไรนะ ข้างบนนั่นน่ะ แพ็กเจสันมา กูจะแพ็กเสียเงินเองสินะ มันจะหลอกแดกโซอะแพ็กเนี้ย ดูดิเจสันแม่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ชิบหาย งั้นขอสไลเชอร์ได้ไหม ถ้าสุ่มรอบเนี้ย ไนแม่ไม่ต้องมาไม่อยากได้ เพราะไงก็ปั้นจากหออยู่แล้ว ไนแม่การสต็อปไม่อยากได้ อยากได้สไลเชอร์ สไลเชอร์ ฮันโซก็ได้มาสักตัวหนึ่ง นี่ไง ไรเดนแม่งมาอีกแล้ว มันเป็นอาถรรพ์เว้ย และอีกอย่างวันเนี้ยเราเพิ่งได้การ์ดเพชรไปไง ถ้าวันไหนเราได้การ์ดเพชรไปเราจะไม่มีดวงได้การ์ดเพชรเข้าใจไหม สไลเชอร์ ได้โปรดสไลเชอร์ ขอแค่แกตัวเดียวสไลเชอร์ คาเคนเดฟทายแม่งมาอีกแล้ว ถ้าเราหวังว่าเราจะได้ เราจะไม่มีสิทธิ์ได้ นี่คือกฎของเกมนี้นะครับทุกคน นี่เคสมาอีกแล้ว สองร้อยสิบล้านป่ะ รู้แล้ว งั้นเราคงต้องเอาสูตรแม่มาใช้ แม่มักจะบอกว่าเราจะอยู่ได้ไหมถ้าเราไม่มีมัน แอดอยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้แอดไม่ได้ แอดก็จะไม่สุ่มแล้ว สไลเชอร์ เฮ้ย ไม่ต้องเอา unstop มา อยากได้ unstoppable เนี่ย รักไรเดนเนี่ย มีแต่ของไม่ดี